ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ชื่นชอบการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็น คลิปนะครับ เก็บน้ำผึ้งเมื่อเมษาที่แล้วนะครับของ 2566 ปีนี้นี่เองนะครับ ก็พยายามลงคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้ ชมกันนะครับ ก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือกล่องผึ้งนะครับ กล่องผึ้งโพรงนะครับ ถึงฤดูการเก็บน้ำผึ้งเราก็จะมาเก็บน้ำผึ้งนะครับ หมดฤดูกาลเราก็จะตั้งไว้แบบนี้นะครับ ตั้งไว้ที่เดิมแบบ ต้องใช้คำว่าถาวรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ ก็เป็นไม้นะครับ พยายาม ไม้เนี่ยขออนุญาตเล่าถึงไม้ก่อนเนาะ ไม้เนี่ยทุกไม้ทำได้หมดนะครับ ที่ผมทดลองใช้นะครับ แต่อยากให้ความหนาสัก 15 มิลขึ้นไปนะครับ ความหนาของไม้สัก 15 มิลขึ้นไป เราวกกลับมาดูที่ผึ้งเราก่อนนะครับ ก็ รังนี้น่าจะ ดูจาก ลักษณะ ก็น่าจะเข้าได้ประมาณสัก 3 เดือนนะครับ เป็นรังค่อนข้างจะไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็พอได้อยู่นะครับ ก็ ที่เห็นแหว่งๆอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นรวงผึ้งที่มันขาดนะครับ คือในกรณีที่ฤดูกาลถึงเมษายนเนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ แล้วก็ทำให้รวงผึ้งเนี่ยขาดบ้านทางบ้านผมเรียกว่ารวงผึ้งมันโยดลงมานะครับด้วยเนื่องด้วยอากาศร้อนเป็น ทำให้รวงผึ้งขาดลงมานะครับ ค่อยๆกรีดนะครับ นี่ไงกรีดเอารวงน้ำผึ้งนะครับ ควันนะครับก็พยายามอย่าให้ขาดนะครับ เวลาเราเก็บน้ำผึ้งนะครับ ไม่ให้ขาดเลยล่ะ เพราะว่า โดยนิสัยของผึ้งโพรงเนี่ย ค่อนข้างจะดุร้ายนะครับ ควันเนี่ย ไปสยบความดุร้ายของผึ้งให้ลดลงอย่างเช่นนะครับ ความดุร้ายเนี่ยจะอยู่ที่ 100 นะครับ 100% เลย แต่ถ้าเจอควันลงไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 50% นะครับ โหลดลงมานะครับ ความดุร้ายนะครับ พยายามอย่าให้ขาดนะครับ ควัน นะครับ ค่อยๆกรีดนะครับ กรีดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดนะครับ ก็ที่เห็นเป็นตุ่มๆอยู่ด้านล่างนะครับ ก็นั่นก็คือหลอดรวงนางพญานะครับ อยู่ด้านล่าง 1 2 3 นะครับ แล้วก็ตรงที่ผมกำลังกรีดอยู่ตรงนี้ก็คือ 1 หลอดรวงนะครับ ผมจับบังไว้ เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือรวงผึ้ง ที่อากาศมันร้อนนะครับ อากาศร้อนแล้วก็รวงผึ้งขาดนะครับ ขาดลงมาแต่ก็ยัง เป็นรวงผึ้งธรรมชาติเนี่ยครับ ขาดลงมา รวงผึ้งธรรมชาติที่ยัง กินได้นะครับกินได้ตรงนี้นะครับ ควันนะครับมาแล้วควันย้ายขาดนะครับ <coughs> ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะหมดนะครับ เก็บไปเรื่อยๆเป็นน้ำผึ้งเดือน5นะครับเป็นน้ำผึ้งเดือน5คือต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเรียนเพื่อนๆอย่างนี้ว่า น้ำผึ้งที่ผมเก็บเนี่ย พอถึงเดือน5ปุ๊บ ก็จะเก็บ อย่างเช่นสมมุติว่าของผมมี100กล่องแบบเนี้ยผมก็จะเก็บทั้งหมดทั้ง100กล่องเลย เก็บแล้วก็ สต็อกไว้นะครับเก็บในเดือนเมษายนนะครับก่อนฝนตกนะครับเพื่อให้น้ำผึ้งมีคุณภาพมากที่สุดนะครับ เก็บแล้วก็สต็อกไว้แล้วก็ค่อยๆจำหน่ายไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนช่องทางการจำหน่ายนี่ก็คือ ก็จะเป็นช่องทางทางออนไลน์นะครับ แล้วก็กินนะครับตัวเองก็กินด้วยนะครับ เหลือก็แบ่งขายนะครับ แล้วค่อยกรีดไปเรื่อยๆนะครับ รวงใหญ่อยู่ครับ จึ๊บออกมาแล้วก็ยังเหลือรวงข้างในอยู่นะครับ ขออนุญาตพูดถึงลักษณะการตั้งกล่องนะครับกล่องผึ้งนะครับก็ จะตั้งอยู่ในที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นสวนยางพารานะครับอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นสวนยางพารานะครับอำเภอนายูงเนี่ย จังหวัดอุดรธานีเนี่ย 96% นะครับเป็น ประกอบอาชีพสวนยางพาราทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว น้ำผึ้งจาก ต้นยางพาราเนี่ยจะค่อนข้างจะเยอะมากครับเยอะมาก นะครับ นี่ครับเหลือหนึ่งรวงสุดท้ายนะครับ ลักษณะการตั้งกล่องก็พยายามตั้งให้อยู่ในพื้นที่ร่มนะครับอากาศเย็นๆหน่อยอย่างเงี้ยครับข้างสระน้ำมีสระน้ำยิ่งดีนะครับ
ถอดมือถอดสอดถุงมือ
ร่มเย็นนะครับก็ผึ้งก็จะมีพัฒนาการที่เร็วขึ้นแล้วก็ ขยาย ตัวได้มากขึ้นนะครับ ก็เรียบร้อยครับรวงสุดท้ายนะครับเก็บเรียบร้อย นะครับควันก็พยายามอย่าให้ขาดเก็บเสร็จแล้วนะครับก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่ท่านเห็นเสาอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นเสาตั้งกล่องผึ้งนะครับที่เป็นกลวยดำๆอยู่ข้างล่างนั่นก็คือ เป็นกลวยที่เป็นเสานะครับ ที่ผมหล่อเองนะครับ ใช้ปูนนะครับ หล่อเป็นถ้วยเป็นกลวยนะครับ เพื่อป้องกันศัตรูที่มาจากภาคพื้นดินนะครับ ใส่เทน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ใส่ป้องกันมดได้ 100% ครับที่มาจากภาคพื้นดินนะครับ ก็พยายามนะครับทำให้เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราเก็บเสร็จนะครับ กระเบื้องนะครับ เพื่อป้องกันฝนป้องกันแดดนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ กล่องนี้ก็จะได้ประมาณสัก 3-4 ขวดนะครับ ขวดน้ำผึ้งนะครับ ขอบคุณครับ